วัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าเอิ่มรอบๆตัวเราเนี่ยคนเก่งๆ คนมีความสามารถนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ครับ เยอะจริง ๆ ครับสมัยนี้
แต่พอจะหาคนที่เรารู้สึกว่า เออ คนนี้ไว้ใจได้จริง ๆ คนที่แบบพูดคำไหนคำนั้น ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง
อ่า อันนั้นอาจจะหายากขึ้นนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าหายากขึ้น แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็น่าสนใจค่ะ มาจากบทความความจริงใจสร้างคนพิเศษ ที่ชวนเรามาขบคิดเรื่องนี้กัน
ครับผม
คือผู้เขียนบทความเขาตั้งข้อสังเกตได้น่าคิดนะคะว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เพราะคนส่วนใหญ่เป็นคนไม่ดีไปหมดหรอก
อืม
แต่เหมือนกับว่าโลกทุกวันนี้มันเอ่อซับซ้อนขึ้น แรงกดดันต่างๆ มันเยอะขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ไหนจะเรื่องโซเชียลมีเดียอีก ภาพลักษณ์ต่างๆ ที่ต้องสร้าง
นั่นน่ะสิคะ การจะเปิดเผยตัวตนจริง ๆ การจะจริงใจตรงไปตรงมาเลยกลายเป็นเรื่องที่เอ่อท้าทายกว่าเดิมมาก ๆ เลย
ครับ ความซับซ้อนแรงกดดันพวกนี้มันเหมือนบีบให้การแสดงความจริงใจออกมาตรงๆ เนี่ยมันมันดูเป็นจุดอ่อนไปได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
อืม
ซึ่งในบทความเขาก็ให้คำจำกัดความของคนที่เชื่อถือได้ไว้น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่คือคนที่มีคุณสมบัติสำคัญสำคัญ อย่างแรกเลยคือ ความสม่ำเสมอครับ consistency
ความสม่ำเสมอ
คือคำพูดกับการกระทำนี่ต้องต้องไปทางเดียวกันตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน มีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นก็ตาม
อือหือ ตรงไปตรงมาเสมอ
ใช่ครับ ประการที่ สอง คือ ความกล้าหาญทางจริยธรรม หรือ ethical courage อันนี้อันนี้จะลึกซึ้งหน่อย
ค่ะ
เป็นยังไงคะเนี่ย คือการกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าถูกต้องนะครับ แม้ว่าการทำแบบนั้นอาจจะต้องเสียผลประโยชน์ส่วนตัวไปบ้าง หรืออาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ
โอ้โห
ลองนึกภาพง่ายๆ เช่น กล้าทักท้วงข้อมูลที่ไม่ถูกในที่ประชุม แม้จะรู้ว่ามันอาจจะทำให้บรรยากาศมันเอ่ออึดอัดนิดหน่อย
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องกล้าจริง
ครับผม นั่นแหละครับ ความกล้าหาญทางจริยธรรม แล้วก็ประการที่ สาม คือความโปร่งใส transparency ภาพให้ดูดีตลอดเวลา
ๆ อืม ต้องไม่เป๊ะตลอดก็ได้
ใช่ครับ และสุดท้ายคือการคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น คือไม่ใช่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเดียว เวลาจะตัดสินใจหรือทำอะไรลงไป
ฟังดูเป็นคุณสมบัติที่เอ่อน่านับถือมากๆเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในทางปฏิบัติการจะรักษาคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ตลอดเวลาท่ามกลางแรงกดดันที่เราคุยกันไปตอนต้น มันมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ
แล้วบทความพอจะมีแนวทางแนะนำไหมคะว่าเราจะสร้าง หรือจะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนแบบนั้นได้ยังไงบ้าง
มีครับ และจุดสำคัญมาก ๆ ที่บทความเขาเน้นย้ำเลยก็คือ มันเป็นการเลือกครับ เป็น choice ที่ต้องเริ่มจากข้างในตัวเราเอง
อ๋อ เป็นการเลือก
ใช่ครับ ไม่ใช่รอให้สถานการณ์มาบังคับ และมันก็เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ไว้ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ การไม่พูดถึงคนอื่นในทางเสียหายลับหลัง
อืม อันนี้สำคัญ
ครับ หรือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ยังคงความเคารพให้เกียรติกันอยู่
ค่ะค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆนะครับ แต่ว่าใจสำคัญจริง ๆ คือความสม่ำเสมอ
ทำซ้ำๆอ่ะ
ใช่ครับ การทำสิ่งเล็กๆ พวกนี้อย่างต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นนิสัย มันจะค่อยๆ ก่อร่างสร้างเป็นรากฐานความน่าเชื่อถือที่แข็งแรงขึ้นมาเอง
อืม
ทำให้คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ถึงแก่นแท้ของเรา ที่มันไม่ได้เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ง่าย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราค่อยๆสะสมแต้มความดีความน่าเชื่อถือเล็กๆน้อยๆทุกวัน จนมันกลายเป็นตัวตนของเราไปเอง
ๆ ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วผลตอบแทนล่ะคะ ของการที่เราพยายามเป็นคนน่าเชื่อถือแบบนี้ นอกจากความรู้สึกดีกับตัวเองแล้ว บทความได้ชี้ให้เห็นประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ คือบทความเขาก็ชี้ให้เห็นว่า แม้ความซื่อสัตย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยแบบทำตาเห็นนะ
ค่ะ หัวเราะเบา
แต่มันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่มีค่ามากๆในระยะยาว อย่างแรกเลยก็คือ ความสัมพันธ์ที่แท้จริงครับ
ๆ ความสัมพันธ์
ใช่ครับ ในยุคที่ความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่าง มันอาจจะดูผิวเผิน การเป็นคนน่าเชื่อถือเนี่ย มันจะดึงดูดคนที่เขามองหาความจริงใจเข้ามาหาเราเอง
อืม
คนจะกล้าเปิดใจกับเรามากขึ้น กล้ามาขอคำปรึกษา เพราะเขามั่นใจในความตรงไปตรงมาของเรา
ค่ะ จริงด้วย
อย่างที่สองคือ ความสงบในใจ อันนี้ผมว่าสำคัญมากนะ
อันนี้น่าจะโดนใจหลายคนเลยค่ะ
ครับ ลองคิดดูว่าการที่เราไม่ต้องคอยพะวงว่า เอ๊ะ ความลับจะแตกไหม หรือต้องคอยเหนื่อยกับการจำว่าเราเคยสร้างภาพอะไรไว้บ้าง
ใช่ใช่เหนื่อยจริง ๆ ค่ะ
มันมันปลดปล่อยเราได้เยอะเลยนะครับ การใช้ชีวิตที่มันสอดคล้องกับคุณค่าข้างในตัวเองจริง ๆ เนี่ย มันนำมาซึ่งความสงบอย่างแท้จริง
อือฮึ
และสุดท้ายครับ คือการได้เป็นแบบอย่างที่ดี การกระทำของเรา มันจะส่งอิทธิพลต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือที่ทำงาน ช่วยสร้างวัฒนธรรมของความไว้วางใจให้เกิดขึ้นได้
จริงค่ะ เรื่องความสงบในใจนี่เห็นด้วยมาก ๆ เลย เพราะการต้องคอยจำว่าเราสร้างภาพอะไรไว้บ้างเนี่ยมันเหนื่อยจริง ๆ นะคะ แต่แต่ก็มีอีกมุมที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ ในโลกที่การแข่งขันมันสูงมาก ๆ เนี่ย
ครับ
การที่เราเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์บางที บางทีมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเสียเปรียบ หรือ เอ๊ะ เราจะถูกเอาเปรียบได้ง่ายหรือเปล่า บทความมีข้อควรระวังหรือคำแนะนำเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ มีประเด็นนี้เหมือนกัน และเป็นข้อเตือนใจที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ บทความเขาย้ำว่า คนดีไม่จำเป็นต้องเป็นคนโง่
อ๋อ
คือความซื่อสัตย์ความเมตตาเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับปัญญาด้วยครับ ต้องมี wisdom ด้วย
เมตตาคู่ปัญญา
ใช่ครับ เราต้องรู้จักปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง รู้จักปฏิเสธอย่างเหมาะสม รู้จักประเมินสถานการณ์ ประเมินผู้คน ไม่ใช่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเพียงเพราะเราอยากจะเป็นคนดี
อือหือ
มันคือการหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการรักษาความดีงามในใจ กับการใช้ชีวิตอย่างเท่าทันในโลกความเป็นจริง โดยที่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายใคร มาทรงพลังดีนะครับ ว่าในโลกที่หลาย ๆ ครั้งมันเต็มไปด้วยเปลือกนอก ความฉาบฉวย หรือบางทีก็เป็นความหลอกลวง
ค่ะ
การที่เราเลือกที่จะเป็นคนจริง คนที่ซื่อสัตย์คำพูดและการกระทำมันตรงกันเนี่ย มันเหมือนเป็นการปฏิวัติในตัวเองเลยนะครับ
โอ้ เป็นการปฏิวัติในตัวเอง
ครับ เป็นการสร้างคุณค่าที่แท้จริงขึ้นมา แล้วคนแบบนี้แหละครับ คือคนที่โลกกำลังกำลังโหยหาและต้องการอย่างยิ่ง
อืม
คำถามสำคัญที่บทความเขาทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนกลับไปขบคิดต่อก็คือ แล้วเราแต่ละคนเนี่ยจะเริ่มต้นการปฏิวัติในตัวเองครั้งนี้ได้ยังไง
จะเริ่มตรงไหน
ใช่ครับ จะเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆตรงไหนในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อจะค่อยๆ ปั้นตัวเองให้กลายเป็นคนพิเศษที่น่าเชื่อถือคนนั้นได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่เราต้องกลับไปหาคำตอบในตัวเองครับ
สวัสดี